มิตรชัยบัญชา มิตรชัยบัญชาเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่ตำบลท่ายางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเป็นบุตรของนายชมนางสงวนแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่แยกกันอยู่ จนชาวบ้านเรียกมิตรชัยบัญชาว่า ไอ้บุญทิ้งหรือไอ้ทิ้ง ในช่วงเป็นเด็กมิตรชัยบัญชาอาศัยอยู่กับวัด กับหลวงอาแช่มแต่พออายุได้แปดขวบ คุณแม่คือนางสงวนก็มารับมิตรชัยบัญชาไปอยู่ที่กรุงเทพแถวแถวถนนพะเนียงย่านวัดแคนนางเลิง คุณแม่เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ว่า เด็กชายสุพิษ พุ่มเหม ชีวิตในวัยเด็กของมิตรชัยบัญชานั้นก็ช่วยคุณแม่และพ่อใหม่ ขายของอยู่ที่ตลาดนางเลิง มิตรชัยบัญชาเรียนจบม หก ที่โรงเรียนไทยประสาทวิทยาและไปจบม แปด ที่โรงเรียนพระนครวิทยาลัยจากนั้นก็ไปเรียนโรงเรียนการบินที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นนักเรียนศิษย์การบินรุ่นป สิบห้าและมาประจำการอยู่ที่ดอนเมืองกรุงเทพในชื่อ จ่าอากาศโทพิเชษฐ์พุ่มเหม มิตรชัยบัญชาแสดงหนังเรื่องแรกคือเรื่องชาติเสือ สมัยนั้นยังเป็นหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก็ทำให้แฟนภาพยนตร์เริ่มรู้จักชื่อพระเอกใหม่มิตรชัยบัญชา และในปี สองพันห้าร้อยสอง เมื่อมิตรชัยบัญชารับบทเป็นโรมนิติไกรบุรุษผู้สวมหน้ากากอินทรีแดง จากหนังเรื่องเจ้านักเลง ก็ยิ่งทำให้ผู้คนรู้จักชื่อของพระเอกใหม่ มิตรชัยบัญชามากยิ่งขึ้น ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยสาม มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงออกฉายถึงห้าเรื่อง และในปี สองพันห้าร้อยห้า เมื่อพระเอกมิตรชัยบัญชา จับคู่กับนางเอกใหม่เพชรราชาวราชก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนหนัง และจากนั้นเองชื่อของพระเอกมิตรชัยบัญชาและนางเอกเพชรราชาวราชก็อยู่ในหัวใจของคนรักหนังไทยตลอดมา ความนิยมของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้นสังเกตได้จากหนังที่ออกฉาย ในปี สองพันห้าร้อยห้า มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงออกฉายเก้าเรื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหก มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงออกฉาย สิบแปด เรื่อง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงออกฉาย สิบหก เรื่อง ในปี สองพันห้าร้อยแปด มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงออกฉายเพิ่มเป็น สามสิบห้า เรื่อง และในปี สองพันห้าร้อยเก้า มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงออกฉายเพิ่มขึ้นอีกเป็น สามสิบแปด เรื่อง ปี สองพันห้าร้อยสิบ มี สามสิบเจ็ด เรื่อง ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มี สามสิบหก เรื่อง ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มี สามสิบห้า เรื่อง และปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีหนังมิตรชัยบัญชาออกฉายอีก ยี่สิบห้า เรื่อง ในจำนวนหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงทั้งหมดนั้น ส่วนใหญ่เป็นหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆ จอภาพก็จะเป็นจออย่างที่ท่านเห็นอยู่ในลักษณะนี้ หนัง สิบหก มม.ภาคสดๆนั้น เริ่มได้รับความนิยมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เมื่อคุณแท้ประกาศวุฒิสาร เป็นผู้สร้างหนังเรื่องสุภาพบุรุษเสือไทย แล้วก็ได้รับความนิยม จนมีคำกล่าวว่าจะฟิล์มเล็กหรือฟิล์มใหญ่ ฟิล์มเล็กก็หมายถึงฟิล์ม สิบหก มม ฟิล์มใหญ่ก็หมายถึงฟิล์ม สามสิบห้า มม ไม่สำคัญครับ สำคัญที่ว่าสร้างออกมาแล้วมีคนดู มีคนชอบหรือเปล่า เพราะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเล็กหรือฟิล์มใหญ่ เวลาฉายที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง คนดูก็จะเห็นหนังเต็มจอยักษ์อยู่เสมอ จึงทำให้ผู้สร้างหนัง สิบหก มม ในเมืองไทยเพิ่มจำนวนมากขึ้น และพระเอกมิตรชัยบัญชา ก็เป็นหนึ่งในพระเอกที่ผู้สร้างหนังไทยในยุคนั้น ต่างจับจองที่จะให้มิตรชัยบัญชานั้นเป็นพระเอกของหนังตนเอง และก็ทำให้ชื่อของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้น คือพระเอกหนังไทยที่แสดงหนัง สิบหก มม ภาคสดๆไว้มากที่สุดถึง สองร้อยห้าสิบ เรื่อง จากทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก เรื่อง ที่มีหนังมิตรชัยบัญชาออกฉายมา และนางเอกที่แสดงคู่กับพระเอกมิตรชัยบัญชามากที่สุดก็คือเพชรราชาวราช นับได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เรื่อง และวันที่ แปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม พระเอกมิตรชัยบัญชาก็เสียชีวิตขณะถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทอง และต่อจากนี้ไปนะครับ ก็คือบรรยากาศงาน ห้าสิบห้า ปี มิตรชัยบัญชา ที่พิพิธภัณฑ์ มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่คือคุณยิ่งใหญ่อายนันท์นะครับ พระเอกวัยรุ่นสมัยนั้นนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มาร่วมงาน รำลึกมิตรชัยบัญชา นี่ถ่ายรูปกับพี่แต๋ว นี่ดารารุ่นเก่าเลยนะครับ สองคนนะครับ พี่มนชัย เด็กหญิงตุ๊กตาจินดานุช คนนี้คุณยอดมาลานะครับ ผู้สร้างผู้กำกับหนัง กำลังยืนคุยกับคนที่ใส่หมวกนะครับ คุณอรุณศักดิ์อ่องละออ ที่เคยทำเรื่องเสียงเพลงแห่งเสรีภาพนะครับ เมื่อได้เวลาก็จะทำพิธี จุดธูปไหว้อัฐิ พระเอกมิตรชัยบัญชา แล้วก็ หุ่นปั้นพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ นี่เป็นบรรยากาศสั้นๆนะครับที่ถ่ายเอาไว้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นบทบาทของอินทรีแดงแม็กกี้นะครับ ที่วันนี้มาแต่งชุดอินทรีแดงให้กับแฟนๆภาพยนตร์ที่คิดถึงนั้นได้ร่วมถ่ายรูปคุณยิ่งใหญ่ครับ เซ็นลายเซ็นลงในใบปิดโปสเตอร์หนังที่ตัวเองแสดงนะครับ นี่ครับแล้วก็ถ่ายรูปหมู่นะครับ นี่คุณยอดมาลานะครับ ผู้สร้างผู้กำกับหนังโชว์หนังที่ตัวเองสร้างและกำกับนะครับ คนที่อยู่ด้านขวาที่ใส่หมวกก็คือพระเอกหนังเมื่อสักครู่แหละครับ ตอนนี้ก็เป็น ผู้ที่สร้างหนังนะครับวันคัดนะครับ นี่ครับคุณยอดมาลา ด้านขวาจะเป็นคุณ บัญชาวาจาสุวรรณนะครับพี่มนชัยถือโปสเตอร์หนังแค้นให้เพลินอยู่ด้านหลังนะครับพี่มนชัยนี่ก็เป็นดารารุ่นมิตรชัยบัญชาเคยแสดงหนังนะครับเป็นตัวประกอบ และนี่ก็คือสำหรับทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันที่แปดตุลาคมมาเขียนความหลังถึงหนังมิตรชัยบัญชา บนใบปิดหนังมิตรชัยบัญชาที่พิพิธภัณฑ์จัดทำเอาไว้ไม่ใช่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเก็บไว้จัดแสดงด้านในพิพิธภัณฑ์นะครับอันนี้เพื่อความสะดวกนะครับเอามาเขียนด้านนอกนะครับก็เขียนข้อความถึงหนังแล้วก็ลงชื่อตนเองไว้ครับคุณยิ่งใหญ่ถ่ายรูปกับแฟนหนังที่มาร่วมงานครับนี่คุณน้ำขิงนู้นคุณสวัสดิ์มาจากลำพูนนี่คุณยิ่งใหญ่นะครับ เขียนได้หลายใบนะครับชอบใบไหนนึกถึงเรื่องไหนของเพลงมิตรชัยบัญชาก็เขียนได้นะครับนั่นช่างเขียนนะครับเสื้อขาวอาจารย์เนรมิตนะครับนี่คุณสวัสดิ์นะครับถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับด้านในก็นั่งดูหนังกันไปนะครับกินข้าวปลาอาหารนั่นครูนกนะครับเสื้อสีขาวมาเขียนนะครับ นี่มากลุ่มท้ายๆเลยนะครับ ที่จะมาเขียนนะครับเห็นไหมครับเขียนไปก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับแล้วใบปิดหนังเหล่านี้นะครับสองร้อยหกสิบหกเรื่องก็จะจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ เอาไว้ให้ท่านที่มาวันหลังได้เห็นนะครับ ก็เป็นการรำลึกถึงพระเอกมิตรชัยบัญชา เมื่อวันที่แปดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็ไปเก็บบรรยากาศนะครับเอามาฝากทุกท่านแล้วก็ไปร่วมงาน ด้านหลังก็ฉายหนังมิตรชัยบัญชานะครับตอนนี้คุณยิ่งใหญ่นะครับก็ขอตัวกลับนะครับท่านมาจากอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ ร่วมงานกันตั้งแต่เช้านะครับมาถึงตั้งแต่ยังไม่แปดโมงนะครับก่อนจะกลับนี่แฟนหนังนี่ก็ ถ่ายรูปนี่เป็นแฟนหนังมิตรชัยบัญชานะครับแต่ว่าพอเจอพระเอกก็จะบอกว่าเฮ้ยเคยดูหนังนี่สวัสดีคุณครูปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเป็นเรื่องแรกของคุณ ยิ่งใหญ่นะครับนี่ครับรถคันนี้แหละครับขับมาเองเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมชม